ส่วนบรรยากาศนะคะที่ญี่ปุ่นค่ะที่คุณผู้ชมคงจะรอคอยนะคะเราพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศสดๆนะคะกับผู้สื่อข่าวของเราคุณสราวุธนวการพิสุทธิ์นะคะกับการแข่งขันวอลเลย์บอลรอบคัดเลือกไปโอลิมปิกซึ่งเราวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่จะต้องถูกบันทึกไว้ในว่าในหน้าประวัติศาสตร์นะคะของการแข่งขันวอลเลย์บอลที่เราสามารถที่จะตามเกาหลีใต้ซึ่งถือว่าเป็นมืออันดับต้นๆของโลกนะคะจากที่เขานำลงไปถึงสองเซตแล้วเราพลิกกลับมาชนะได้ในวันนี้นะคะคุณสราวุธนวการพิสุทธิ์พร้อมอยู่แล้วค่ะคุณสราวุธคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับล่าสุดณขณะนี้เลยครับ
ตอนนี้นักกีฬากำลังจะเดินออกจากสนามแล้วนะครับผม
ค่ะ
คือทุกคนต่างดีใจมากครับ คือตอนแรกเนี่ยเราถูกเกาหลีใต้ เอาชนะไปได้ก่อนสองต่อศูนย์เกมนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือนักกีฬาเราเนี่ยสามารถแบบว่ากู้สถานการณ์กลับมาได้ อีกสามเซตที่เหลือ
ครับ
คือในช่วงเซตที่สามเนี่ยครับมันเราต้องดีลกันนานมาก แล้วทีนี้ก็คือโค้ชออสเนี่ยถึงขั้นต้องหยิบยาดมขึ้นมาดมเลยนะครับผม
ค่ะ
คือทุกคนเนี่ยต่างตื่นเต้นมากครับ ตอนนี้นักกีฬาเกาหลีกำลังจะเดินออกจากสนามแล้วนะครับผมด้านหลังของผมนะครับ
เซตค่ะ
ครับตอนนี้นักกีฬาไทยกำลังทำอะไรกันอยู่
ต่อด้วยนักกีฬาไทยครับนักกีฬากำลังเดินมาแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดคุณสราวุธเจอเอ่อนักกีฬาของเราหรือว่าโค้ชนะคะจะได้สัมภาษณ์สดๆมาเลยนะคะเซตที่
ครับ
คุณสราวุธบอกว่าตื่นเต้นที่สุดก็คือเราพลิกกลับมาชนะได้ก็คือเซตที่สามเราชนะไปยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้คุณคุณกัปตันหน่องมาแล้วครับ
อ่าเชิญเลยค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
สดนิดนึงครับ เข้าสดใส่หูฟังหน่อยพี่ เข้าสดแล้วครับ เข้าสดรายการเรื่องเล่าครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กัปตันหน่องครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเล่าความรู้สึกให้เราฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็เหนื่อยค่ะวันนี้ยอมรับเลยว่าเกมหนักมากเขาเขาก็สู้อย่างเต็มที่ด้วยความมีสปิริตเราก็ไม่ยอมเราก็กัดฟันสู้จนวินาทีสุดท้ายค่ะ
ครับเซตที่สาม ยี่สิบเก้าต่อสิบเจ็ดเป็นเซตที่คนไทยเราเชียร์มากที่สุด
ต่อยี่สิบเจ็ดค่ะ
ใช่แต้มเนี่ยสูสีกันมากตอนนั้นบรรยากาศความตึงเครียดของผู้เล่นเป็นยังไงบ้างครับ
เฮ้ยเซตสามเราชนะ เอาเซตสามเราได้ก่อนอ๋อก็คือคือบอลน้องน้องคิดว่าเบียดกันตั้งแต่ตั้งแต่เซตแรกแล้วค่ะคือเบียดกันไปมา
ครับ
แล้วเราก็ภาวนาว่าช่วงท้ายๆเซตอะ คิมอะอยากขึ้นมาเลยเพราะว่าเวลาเขาขึ้นหน้าแล้วเขาเขา เกมรุกเขาเขาเด็ดขาดมากค่ะ
อืม
เราก็เลยพยายามจะ ติดคือคือจับบล็อกหัวหน้าทีมของเขาเนี่ยเบอร์สิบให้ได้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สู้สู้เรื่องบอลรับบอลรับขึ้นมาแล้วก็ทำตีกลับไปอ่ะ ก็
ครับ
ยากลำบากมากค่ะ
ค่ะคุณหน่องตอนตอนที่ตามสองเซตเนี่ยความรู้สึกของนักกีฬาเป็นยังไงคะ ในฐานะกัปตันทีม
อืม
ก็คือเราก็ยังเรายังไม่ถอนนะคะเราก็ยังสู้อยู่เราก็ยังเราเราคิดว่าเราเล่นได้สู้ได้อะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
วันนี้ วันนี้เราเราเซตแรกเซตสองเราคิดว่าเราเราเราสู้ได้เราเล่นได้แต่ว่าเราอาจจะ
สูสีค่ะ
ใช่ค่ะอืดอืดไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมแต่ว่าก็อย่างที่บอกเราเราไม่ถอดใจเราก็สู้จนวินาทีสุดท้าย
ครับคุณหน่องครับเท่าที่เราติดตามกันมาเกาหลีใต้เขาสูงใหญ่มากเลยเราใช้วิธีการรับมือยังไง
ใช่คือ เราก็ก็ดูเกมที่เขาเล่นที่เกือบจะทุกแมตช์นะคะว่าเขาเขามีวิธีการเล่นยังไงเราต้องเราอะไปสู้ความสูงเขาไม่ได้อยู่แล้วในเมื่อในระยะเวลาที่อยู่ที่เนี่ยเราความสูงมันเพิ่มไม่ได้อยู่แล้วเราก็เลยต้องทำทำบอลรับเกมรับของเราให้ดีค่ะแล้วก็การโจมตีอ่ะก็ดูว่าเขามีจุดบอดตรงไหนเราจะโจมตีตรงไหนดีกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างหน้าที่กัปตันทีมเขาอยู่หน้าเบอร์สิบอยู่หน้าเนี่ยเราก็ไม่พยายามไม่เล่นฝั่งนั้นเราก็เล่นอีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ผ่านเกาหลีใต้ไปแล้วได้ได้แล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะได้เจอกับเปรูกำลังใจของทีมกลับมาเยอะมากขนาดไหนคะคุณน็อง
ค่ะ ก ดีใจค่ะกำลังใจก็กลับมาแล้วก็เหลือเป็นเป็นแมตช์สุดท้ายไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงหนทางจะเป็นยังไงแล้วแต่เราก็คุยกันว่าแมตช์สุดท้ายเราก็จะทิ้งลายไว้ลายอย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะ
ครับคุณหน่องครับหลังจากจบเกมเกาหลีใต้เมื่อสักครู่นี้แล้วโค้ชออสได้พูดอะไรกับคุณหน่องบ้างครับ
โค้ชออสก็บอกว่าดีมากวันนี้ทำทำหน้าที่ดีมากแล้วก็พยายามอีกแมตช์นึงนะคอยคอยคุยกับน้องๆคอยกระตุ้นน้องๆให้น้องๆมีคือบางบางคนที่ขวัญและกำลังใจไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่กับเกมนี้บางบางคนอาจจะเล่นได้เล่นไม่ได้แล้วก็คิดมากเองก็พยายามไปคุยกับน้องแล้วก็เรียกเรียก performance ที่มันดีกลับมาในวันพรุ่งนี้เหลือแมตช์เดียวก็ให้สู้เต็มที่ค่ะ
อืม
ค่ะ หลังจากเจอญี่ปุ่นเนี่ยเราเสียน้ำตาจากความเสียใจนะคะ แต่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าผ่านเกาหลีใต้ไปได้อย่างสวยงามสุดๆเนี่ยมีใครเสียน้ำตากันบ้างไหมคะคุณหน่องวันนี้
ค่ะ มีมีนุสลาเขาร้องไห้น้องแอบเห็นเขาร้องไห้ตอนแข่งเสร็จเขาบอกว่าคือด้วยความที่เราเราก็สู้และเราคิดว่าเราสู้ได้ในแบบเป็นแรกแค่สองเนี่ยเราก็คิดว่าเราเราน่าจะได้เพราะว่าเรานำเขามาด้วยแต่ว่าเราปิดเกมไม่ได้มันก็เสียโอกาสไปถ้าเกิดเราชนะเขาสามแต้มเนี่ยวันนี้มันก็มีโอกาสมากมากกว่าเดิมเยอะเลยแต่ก็ไม่เป็นไรคืออย่างน้อยเราก็ได้สองแต้มไปแล้วเราเราก็ได้ขึ้นชื่อว่าวันนี้เป็นวันของเรา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขาก็รู้สึก
อยากอยากค่ะ อยากฝากอะไรให้กองเชียร์สักนิดไหมคะ ที่เมืองไทยนี่เชียร์กันดิฉันว่าแทบจะทุกบ้าน
ค่ะ ก็
เสียงดังมาก
คือคือเราอยู่เราอยู่ทีนี้เราก็รับทราบมาตลอดว่าคนไทยทุกคนส่งหัวใจส่งกำลังใจมาให้พวกเราเราต้องขอบคุณมากๆเลยในวันที่ในวันที่เราแข่งกับญี่ปุ่นเราก็ได้รับข้อความได้รับกำลังใจเยอะมากแล้วก็ทุกทุกคนห่วงว่าพวกเราจะมีกำลังใจจะมีแรงที่จะสู้ต่อไปไหมกลัวจะแบบเสียใจแล้วก็แบบเหมือนเหมือนเรียกเรียกฟอร์มตัวเองกลับมาไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ
พวกเราก็ขอบคุณมากๆที่ที่เป็นกำลังใจแล้วก็อยู่เคียงข้างพวกเรามาตลอดเหลือพรุ่งนี้อีกวันนึงค่ะหนูก็ฝากอยากให้ช่วยกันเชียร์อยากให้ช่วยส่งกำลังใจให้มาให้พวกเราด้วยค่ะอีกแมตช์เดียวค่ะ
แน่นอนมากๆคุณหน่องกำลังใจส่งไปเต็มที่ผมอยากขอถามหน่อยว่าวันนี้จุดอะไรที่ทำให้พลิกกลับมาชนะเกาหลีใต้ได้คุณหน่องคิดว่าเป็นเพราะอะไรครับ
หน่องคิดว่าทีมทีมเวิร์คค่ะคือ คือเราเราไม่ได้มีตัวตีแบบอย่างเกาหลี key player ของเขาเลยคือคิม ถ้าเราสามารถปิดเบอร์สิบของเขาได้เนี่ย เกมก็มันอาจจะง่ายขึ้น แต่ว่าอย่างของเราเราเราตีได้หมดทุกตัว แล้วก็เรื่องบอลรับระบบรับของเราเรื่องทีมเวิร์คของเราที่เราเล่นลูกแบดผสมอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นจุดเด่นของทีมเราหนึ่งอย่างว่า
อืม
ถ้าเราเก็บตรงนี้ไว้ได้ ให้ได้ให้ได้นานที่สุดให้ได้ดีที่สุด เราสามารถกับทุกทีมได้เลยค่ะ
อืมคิดว่าเกมวันนี้เนี่ยลูกทีมคนไหนที่ถือว่ามีความสำคัญที่สุดและและเป็นตัวเด่นที่ทำให้ทีมวันนี้ประสบความสำเร็จครับคุณหน่อง
หน่องมองว่าทุกทุกคนช่วยกันค่ะ ไม่มีใครแบบสำคัญมากน้อยกว่าใครกว่าใครเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนที่ลงไปในสนามหรือว่าคนที่ไม่ได้ลง คนที่ไม่ลงก็เตรียมความพร้อมแล้วก็ช่วยตะโกนช่วยเชียร์จะเห็นได้ว่าเซตแรกๆเนี่ยข้างในสนามรู้สึกเหมือนเหมือนยังไม่ตื่นกันเหมือนเงียบๆข้างนอกก็ตะโกนบอกเออเห็นอะไรอะไรยังไงในสนามก็ตะโกนตะโกนบอกกันคือทุกคน มีส่วนร่วมกับทีมหมดทุกคนวันนี้ต้องชื่นชมทุกคนมากๆเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณหน่องได้คุยกับคุณกิฟต์หรือยังครับหลังเกมเนี่ยครับ
จิ๊บเหรอคะ
ครับ
ก็ก็คุยค่ะก็ดีใจก็คุยกันว่า
ค่ะ
เอาอย่างน้อยเราชนะแล้วเหลือพรุ่งนี้วันนี้เราก็พยายามสร้างประวัติศาสตร์สร้างผลงานของทีมเราให้ถึงที่สุดกันผลผลสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเราขอเล่นด้วยด้วยความมีสปิริตด้วยด้วยหัวใจที่เราสู้อะค่ะ
ค่ะ
ก็คุยกันแบบนี้ตลอดสำหรับพวกพี่ๆหกคน
อ่า ค่ะ
แก่ๆ
แล้วคู่ต่อสู้เราเป็นยังไงบ้างคะ คุณคุณหน่องได้เห็นบรรยากาศของเกาหลีใต้ไหมคะ เพราะว่าเราชนะเขาได้แบบ
เขา คือหน่องมองหน่องมองว่าเขาอาจจะไม่กดดันอะไรมากเพราะว่ายังไงเขาได้ไปอยู่แล้ว
สูสีมาก ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาเล่นวันนี้ต้องชื่นชมทีมเขาเลยนะคะเขาเล่นมีสปิริตมากคือ เขาเขาเล่นเต็มที่มากไม่ว่าผลเขาเขาจะชนะเขาแพ้เขาก็ได้ไปแต่ว่าเขาสู้แบบโห
ค่ะ
ยากลำบากมากต้องชื่นชมทีมเขามากๆเลย
อืม
ค่ะทำให้ความหวังที่เราจะไปโอลิมปิกนี่ฟื้นกลับมาเยอะเลยไหมคะคุณหน่อง
ก็ก็ยังมีโอกาสอยู่ค่ะก็ยังต้องรอลุ้นผลของทีมอื่นต้องรอลุ้นผลของทีมญี่ปุ่นอีกก็สนุกสนุกดีค่ะลุ้นดี
ครับ
เหมือนสี่ปีที่แล้วเราแข่งเสร็จแล้วเราก็ต้องมานั่งรอดูแมตช์สุดท้ายที่ญี่ปุ่นแข่ง
แล้ว
รอผลในของญี่ปุ่นอีกว่าจะเป็นยังไงจะออกมารูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะต้องแข่งกับเปรูแล้วช่วงเวลาหลังจากนี้ไปจะมีการฉลองอะไรเล็กๆหรือว่าจะรีบไปเก็บตัวพักผ่อนเลยครับ
ยังค่ะยัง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 ไม่หมดค่ะยังไม่หมดแมตช์
อืม
ค่ะ
การแข่งขันอาจารย์น้อยก็บอกว่าอ่า relax ได้คือพักผ่อนได้แต่ว่าไม่ใช่แบบ ฉลองเกินไปเพราะว่าผลเราก็ยังไม่ชัวร์ว่า
ค่ะ
ไม่ได้ไปหรือว่าได้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องชนะให้ได้ใช่ไหมคะ
ขอทำหน้า ใช่ค่ะขอให้ทำหน้าที่พรุ่งนี้ให้ดีที่สุดก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ค่ะ ค่ะ เจอเปรูหนักใจมากน้อยขนาดไหนคะพรุ่งนี้บอกคุณผู้ชมสักนิดนะคะ
หนักใจนะคะเพราะว่า ฟอร์มทีมเขาปีนี้ดีมากนะคะน้องน้องมองว่าตั้งแต่แมตช์แรกเลยเขาเขาโชว์ฟอร์มได้ได้ดีมาก แล้วก็เขามีผู้เล่นที่สูงใหญ่แล้วก็หนัก แล้วก็ดุด้วย เวลาเขาแต้มแต่ละทีนี่แบบโหเขาเขามีความฮึกเหิมแบบก้าวร้าวมากในในทางในทางกีฬานะคะคือซึ่งมันดีต่อนักกีฬาที่เวลาลงไปแข่งแล้วเราต้องมีจิตเป็นเป็นนักสู้เป็นนัก
อืม
ค่ะ
ฆ่าค่ะ คือเขาเขาเป็นแบบนั้นเลยอะ
อืม โอ้
เราก็ต้องเราก็ต้องสู้ค่ะ
อืม
เราก็ต้องเอาหน้าสวยๆไปสู้กับเขา
<laughs> สู้เต็มที่นะคุณหน่องตอนนี้คนไทยเชียร์มากๆนะฮะ
มาแล้วค่ะ อยู่กับ อยู่กับกัปตัน
การแข่งขันเมื่อเช้าเราดูกันตลอด
ตอนนี้อยู่กับกัปตันจากสดสดเดี๋ยวขอเดี๋ยวคุยกับกัปตันจิ๊บนะคะ
อ๋อ
อ่
ค่
กัปตัน
าคุยหน่อยครับ
ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ เล่นเอากองเชียร์ที่เมืองไทยเกือบหัวใจวายเลยนะคะ
ก็ดีใจค่ะดีใจ ค่ะ ที่นี่ก็หัวใจเกือบวายเหมือนกัน
ครับ
ก็ดีใจค่ะ น้องๆทุกคนก็ทำหน้าที่เต็มที่ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ตอนที่กล้องเนี่ยจับไปที่หน้าของคุณกิฟต์แข่งขันเนี่ยเต็มไปด้วยพลังและเต็มไปด้วยความดุดันและความหวังนะบรรยากาศความรู้สึกตอนแข่งขันคุณกิฟต์รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็กิ๊บมองว่านักกีฬาค่ะ อย่างอย่างกิ๊บเองเนี่ย เป็นคนค่อนข้างที่จะจริงจัง แล้วก็เต็มที่กับกับการแข่งทุกๆครั้ง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีโอกาสได้ลงไปในสนามเนี่ยกิ๊บอยากให้ก็ก็เลยอยากที่จะแสดงพลังว่าเราเนี่ยไม่ได้สิ้นหวังตราบใดที่แต้มมันยังกรรมการยังไม่เป่าจบเกมเรามีโอกาสที่จะพลิกกลับมาชนะได้ตลอด เพราะว่าเกมวอลเลย์บอลเป็นเกมแรลลี่อะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม
แล้วก็ในเมื่ออพอกิ๊บได้รับโอกาสจากโค้ชลงไปก็พยายามที่จะช่วยทีมช่วยน้องๆกระตุ้นทุกคนให้กลับมาไม่ให้เสียกำลังใจแล้วก็เล่นเกมของเราให้สนุกที่สุดค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณกิฟต์คะตอนจุดพลิกตอนเซตที่สามเนี่ย มันกดดันมากขนาดไหนคะ
ค่ะ
เพราะว่าแต้มนี่ก็สูสีกันเหลือเกินค่ะ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด
ค่ะก็ถือว่าสูสีมากนะคะแล้วก็กดดันมากเพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้ผลการแข่งขันมันมีผลต่อพวกเราด้วย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เขาชนะไปแล้วสองเซตด้วยคือเขาเป็นต่อเราในทุกๆเรื่องแต่ว่าก็อาศัยการให้กำลังใจกันแล้วก็กระตุ้นกันคือเล่นให้สนุกพวกกิ๊บก็จะพยายามบอกกันตลอดว่าอย่าไปคิดถึงผลแพ้ชนะพยายามเล่นแต้มต่อแต้มแต้มต่อแต้มทำของเราให้ดีที่สุดคือเราเราทราบว่าแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยติดตามชมติดตามเชียร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเล่นให้สนุกให้เขามีความสุขกับการแข่งขันของเราผลออกมาจะแพ้หรือชนะเนี่ยทุกคนก็จะไม่เสียใจทีหลังน้องๆเขาก็เต็มที่แล้วก็กล้าเล่นกันค่ะ
ครับทีนี้คุณกิฟต์ครับจากเซตที่สามที่เราสูสีทีนี้มันมาถึงเซตตัดสินคือเซตที่ห้า
ค่ะ
สิบห้าต่อสิบสองแต้มความกดดันในเซตนั้นเนี่ยคุณกิฟต์บรรยายให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเราเราก็ความกดดันเนี่ยมันมีอยู่แล้วตลอดทั้งแมตช์นะคะแต่ว่ากิ๊บกับน้องๆก็จะพยายามคุยกันว่าเฮ้ยเอาคือเราสู้ให้เต็มที่เราจะไม่ได้ต้องมานั่งเสียใจกับผลการแข่งขันหลังจากแข่งเสร็จทุกคนก็เล่นกันเต็มที่เก็บรายละเอียดทีละลูกคือ
อืม
ในตอนที่เราทำแต้มนำเขาเนี่ยเราก็พยายามฮึกเหิมแต่เมื่อไหร่ที่เขาทำแต้มตามมาทันหรือว่าแซงเราเนี่ยเราก็อย่าเสียกำลังใจก็จะต้องคอยช่วยกันกระตุ้นคนไหนที่ทำเสียแต้มเราก็จะไม่มีซ้ำเติมก็คือจะต้องไปให้กำลังใจดึงกลับมาเพราะว่าเกมเซตห้าเนี่ยมันเป็นเกมที่สั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราเขวเพียงแค่นิดเดียวเนี่ยเราก็จะสู้ยากก็
อืม
ค่ะ
เลยคุยกันว่าเล่นให้เต็มที่ไม่ต้องสนผลแพ้ชนะไม่ต้องสนว่าเราจะได้ไปโอลิมปิกหรือไม่ได้ไปแค่เล่นให้สนุกเล่นให้เต็มศักยภาพของเราถึงไม่ได้ไปหรือได้ไปเราได้ชัยชนะมาก็ถือเป็นความภูมิใจของนักกีฬาแล้วค่ะ
ค่ะ คุณกิฟต์คะ เรามีทีมที่เป็นทีมผลัดใบที่อยู่ในทีมของเราด้วยนะคะ คือน้องๆรุ่นใหม่
อืม
เราเห็นอาการความตื่นเต้นของเขามากขนาดไหนคะ
ค่ะ
แล้วก็เราเราคิดว่าเขาควบคุมตัวเองได้ได้ดีกันมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถึงได้ประสบความสำเร็จร่วมกันในวันนี้
ค่ะ ค่ะกิ๊บก็มองว่าคือความตื่นเต้นของน้องๆเนี่ยมีอยู่แล้วเพราะว่าเขาประสบการณ์เขาน้อย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่กิ๊บก็มองว่าสำหรับเด็กที่อายุขนาดเนี้ยแล้วเขาคุมตัวเองแล้วก็เล่นได้ขนาดเนี้ยกิ๊บมองว่าเขาเล่นได้ดีเลยทีเดียวเพราะว่าในช่วงอายุเท่าๆกับเขาเนี่ยพวกกิ๊บเองสมัยก่อนอาจจะตื่นเต้นยิ่งกว่านี้อีกคือตอนนี้คือกิ๊บมองว่าน้องๆอ่ะได้ประสบการณ์เยอะแล้วก็คุมตัวเองได้ดีขึ้นเยอะมากแต่ก็คงยังมีบ้างบางช่วงที่เขามีหลุดแต่มันก็เป็น
ค่ะ
อืม
ธรรมดาของของรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เขาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะต้องขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติหลังจากที่พวกชุดพี่ๆ retire แล้วแน่นอนค่ะ
ครับคุณกิฟต์ครับ
อ๋อ
ช่วงจังหวะที่คะแนนมันคู่คี่สูสีกัน แล้วมีการขอเวลานอก โค้ชออสเนี่ยเรียกทีมออกมาแล้วก็บอกว่าสบายๆนะ
ค่ะ
relax นะ อย่าเกร็งนะ
ค่ะ
จังหวะนั้นเนี่ยมันช่วยกระตุ้นให้เรารู้สึก
ค่ะ
relax แล้วก็ผ่อนคลายขึ้นมากด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะช่วยค่ะมีผลมากเพราะว่าจริงๆหลังจากที่เรา พลาดกับเกมที่แข่งกับเนเธอร์แลนด์นะคะคือแมตช์นั้นเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าเราเล่นไม่เป็นตัวของตัวเองเราค่อนข้างเกร็งแล้วก็เล่นได้ไม่สนุกเพราะฉะนั้นหลังจากแมตช์นั้นเราก็มาโค้ชเขาก็มาคุยว่า หลังจากนี้ไปเนี่ยไม่ต้องสนผลแพ้ชนะเล่นให้สนุกเล่นให้สบายเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราเล่นสบายไม่เกร็งเนี่ยเราจะเล่นได้ดีค่ะก็พอโค้ชเขาเห็นว่าช่วงไหนที่เราเริ่มเครียดเริ่มเกร็งเนี่ยเขาก็ขอเวลานอกออกมาแล้วก็ให้กำลังใจแทนที่จะซ้ำเติมก็ถือว่าช่วยได้มากๆสำหรับนักกีฬาที่กำลังเครียดกับเกมค่ะ
ค่ะวันนี้แม้ว่าเราจะชนะ
อืม
แต่ว่ายังมีข้อบกพร่องอะไรที่คุณกิฟคิดว่ายังเป็นจุดอ่อนของเราบ้างไหมคะ
กิ๊บมองว่าเรายังสตาร์ทได้ไม่ค่อยดี
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเราแข่งเช้าด้วยแล้วก็
อืม
อ๋อ
บรรยากาศในการกระตือรือร้นตัวเองตอนที่เริ่มต้นเนี่ยไม่ค่อยดี คือจริงๆแล้วถ้าวันนี้เรากระตุ้นตัวเองแล้วเริ่มต้นให้ได้ดีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องยาวถึงห้าเซตแต่ก็ต้องชมเกาหลีใต้เขาด้วยในสองเซตแรกเขาก็เล่นได้ดีมากๆค่ะก็คงต้องกลับไปแก้ไขในเรื่องของทำยังไงเราจะเริ่มที่จะสตาร์ทให้ดีที่สุดได้ตั้งแต่เริ่มแต้มแรกค่ะ
ครับ ครับ ทีนี้คุณจิ๊บครับ การแข่งขันต่อเนื่องมากๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องแข่งต่อแล้ว ความอ่อนเพลียของนักกีฬาในทีมกันเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีผลอะไรไหมฮะ หรือว่าใช้วิธีกระตุ้นยังไงครับ
ค่ะจริงๆแล้วกิ๊บก็มองว่าทุกทีมนะคะดูอ่อนเพลียจากแมตช์วันแรกๆทั้งทั้งทุกทีมนะคะเพราะว่ามันเป็นเกมที่แข่งติดต่อเนื่องกันยาวแล้วก็เป็นเกมหนักเพราะฉะนั้นทีมไหนที่มีการ
อืม
relax นักกีฬาหรือว่ากายภาพบำบัดนวดเพื่อฟื้นฟูได้ดีที่สุดทีมนั้นก็จะได้เปรียบอย่างทีมเราเองเราก็มีสตาฟที่ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยส่งเข้ามาช่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องนวดเรื่องกายภาพบำบัดนะคะคือเรามีมาเพราะฉะนั้นในในในตรงนี้เราก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ก็นักกีฬาเองก็จะต้องพยายามที่จะดูแลตัวเองเพราะทุกคนก็จะทราบว่าวิธีการดูแลตัวเองหลังแข่งขันเนี่ยเป็นยังไงอย่างเช่นอาจจะแช่น้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือดูแลตัวเองแล้วก็
อืม
ค่ะ
ในในเรื่องทางของสตาฟโค้ชเองเนี่ยเขาก็เลือกที่จะ cancel โปรแกรมซ้อมเพราะว่า
อืม
ต้องยอมรับว่าเจ้าภาพเนี่ยจัดจัดให้เราซ้อมเวลาใกล้กับช่วงเวลาแข่งมากซึ่งไม่มีเวลาฟื้นเพราะฉะนั้นโค้ชเขาก็เลือกที่จะตัดเวลาซ้อมออกไปเลยให้เรา
อ๋อ
relax เต็มที่แล้วรอใส่ใส่อัดหนักวันแข่งเลย
อ๋อค่ะ ทีนี้วันนี้มีอุปสรรคทางเทคนิคที่ทำให้อาจจะไม่สบายใจหรือว่านักกีฬาไม่ได้รับการอำนวยความสะดวกบ้างไหมคะ
แท็บเล็ตนะครับ แท็บเล็ตมีปัญหาไหมฮะ
มีค่ะมีอีกแล้วค่ะวันนี้ก็คืออันนี้กิ๊บเห็นกับตาเลยนะคะเป็นพยาน
ค่ะ
อ่า
ให้โค้ชยะค่ะเพราะว่ากิ๊บมานั่งรอเปลี่ยนตัวข้างแท็บเล็ตนะคะ
ครับ
มันขึ้นให้กดเบอร์โค้ชยะกดเบอร์กิ๊บเปลี่ยนกับเพียวเรียบร้อยทุกอย่างแล้วพอจะกด send นะคะมันก็ดับไปก่อน
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยทำให้กิ๊บมันลงไม่ได้จริงๆกิ๊บต้องลงก่อนหน้านั้นสองแต้มแต่พอเราจะกด send อ่ะสัญญาณมันหายไปซะเฉยๆทั้งๆที่กรรมการก็ยังไม่ได้เป่าให้เสิร์ฟแล้ว
อืม
อ๋อ
โค้ชยะก็บอกกิ๊บเห็นไหมคือทุกคนมาดูช่วยกันเป็นพยานแล้วก็รีบบอกเขาเขาแจ้งเขาค่ะเขาก็
แล้วมีเจ้าหน้าที่ มีเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นมาดูด้วยไหม
เขาก็มาดูหลังจากนั้นแล้วค่ะมันก็ไม่เห็นอะไรแล้วเพราะมันหายไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อ๋อค่ะแล้วแล้วเราเราคงจะวางแผนรับมือกับสิ่งที่เราคาดการไว้ว่าอาจจะเกิดขึ้นอีกซึ่งมันเกิดขึ้นจริงๆอย่างที่คุณกิฟบอกเนี่ยนะคะ
ม
ค่ะใช่ค่ะ
ทางโค้ชทำไงคะเมื่อมันดับวุบไปเนี่ย
ก็คือเราก็วันนี้ก็หลายจังหวะที่เราที่เราเจอกับปัญหาแต่เราก็เอ่อไม่โวยวายแล้วเพราะเราทราบแล้วว่าเราโวยวายไปก็ไม่มีผลแต่ว่าตอนนี้คือคือเราก็กำลังดำเนินการในเรื่องของการยื่นยื่นยื่นคำร้องไปแล้วนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
ตอนนี้ตอนแข่งเราก็พยายามที่จะตัดมันออกไปถ้าเปลี่ยนไม่ทันก็ไม่ต้องเปลี่ยนคนที่อยู่ข้างในก็เล่นไปก่อนแล้วก็รอเปลี่ยนจังหวะต่อไปก็ไม่ก็จะไม่หัวเสียกับมันแล้วเพราะเรามี
อืม ค่ะ
อืม
ประสบการณ์จากปัญหานี้มาแล้ว
เออคือไม่ไปเสียสมาธิกับเรื่องที่เราคาดการณ์ไว้แล้วว่าอาจจะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้คุณกิฟต์คะกองเชียร์ที่เมืองไทยอย่างที่บอกไปว่าหัวใจจะวาย
ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะว่าเชียร์กันสุดๆเลยอยากจะฝากบอกกองเชียร์อะไรบ้างคะ
ก็อยากจะฝากแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคนนะคะก็คือทางทีมวอลเลย์บอลของพวกเราเนี่ยได้รับกำลังใจจากทุกทางไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลนะคะ Facebook Instagram หรือว่าหรือว่าแม้แต่ทางทีวีเราก็เปิดดูออนไลน์เหมือนกันหรือว่าดูย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนทราบว่าคนไทยส่งกำลังใจมาให้พวกเราเยอะมากๆเลยพวกเราจะพยายามทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดในนามตัวแทนคนไทยทุกคนนะคะแล้วก็อยากให้ดู กีฬาวอลเลย์บอลสนุกเป็นกีฬาที่สร้างความสุขให้กับคนไทย ก็ผลการแข่งขันว่าเราจะได้ไปโอลิมปิกหรือไม่ได้ไปก็ขอให้มันเป็นในเรื่องของเกมกีฬา ยังไงก็มาลุ้นด้วยกันได้ไปหรือไม่ได้ไป พวกเราก็จะมีความสุขกับการเล่นกีฬาเพื่อชาติไทยของเราต่อไปค่ะ
ค่ะวันพรุ่งนี้เจอเปรูบอกกองเชียร์
ครับ
ค่ะ
สักนิดนึงค่ะว่าจะรับมือยังไงคะ
อืม
คือพรุ่งนี้เจอเปรูนะคะ เราประมาทเขาไม่ได้ เขาก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็ตีบอลได้หนักมาก เพราะฉะนั้นถึงเขาจะรับบอลแรกไม่เข้า เขาก็มีบอลหลักที่ตีบอลหนักมาก เพราะฉะนั้นอยากได้กำลังใจจากชาวไทยเยอะๆนะคะ ส่งกำลังใจมาให้พวกเราตามเชียร์พวกเราอีกหนึ่งแมตช์ค่ะ
ค่ะ
ครับแน่นอนครับกัปตันกิฟต์ครับ
เอาละค่ะ
คนไทยเราเชียร์เต็มที่ฝากไปบอกทุกๆคนกัปตันหน่องแล้วก็โค้ชออสรวมถึงลูกทีมทุกคนนะครับคนไทยเชียร์เต็มที่ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะส่งกำลังใจให้ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ค่ะให้ไปพักผ่อนนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
คะ
ครับ
เล่นมาเหนื่อยมากๆเลยห้าเซตขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือภาพบรรยากาศสดๆนะคะจากที่ญี่ปุ่นค่ะเรื่องของการแข่งขันรอบคัดเลือกไปโอลิมปิกนะคะซึ่งเราถือแม้ว่าตอนนี้ยังต้องมีระยะทางในการที่จะต้องดูทั้งคนที่เป็นทีมอื่นนะคะแล้วก็ทีมของเราก็ยังต้องลงอีกนัดนึงแต่ว่าการชนะเกาหลีในวันนี้เกาหลีใต้เนี่ยนะคะถือว่าเป็น
อืม
ขวัญและกำลังใจอย่างดียิ่งของนักกีฬาแล้วก็ของกองเชียร์ด้วยนะคะ
ยิ่งใหญ่จริงๆครับเราลองดูคะแนนสรุปกันสักนิดหนึ่งนะครับล่าสุดตอนนี้ไทยแลนด์เราอยู่ในอันดับที่ห้าครับคะแนนรวมเราอยู่ที่เก้าคะแนนอันดับหนึ่งเป็นเกาหลีใต้สิบสามคะแนนอันดับสองเนเธอร์แลนด์สิบสองคะแนนนะครับอิตาลีสิบสองคะแนนและญี่ปุ่นสิบเอ็ดคะแนนคำถามก็คือเราจะไปโอลิมปิกได้อย่างไรอีกสองนัดทีมญี่ปุ่นจะไปพบกับอิตาลีและเนเธอร์แลนด์ครับเราต้องลุ้นให้ญี่ปุ่นเนี่ยแพ้รวดนะฮะ สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง เท่านั้นและเราวันพรุ่งนี้ต้องชนะเปรูให้ได้ถ้าเป็นแบบที่ผมพูดไปเราจะได้ไปโอลิมปิกนะครับ
เราต้องชนะเปรู สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง นะคะ
ใช่ครับ
ถ้าชนะ สามต่อสอง เนี่ยก็ต้องลุ้นอีกเพราะว่าแต้มจะเท่ากันนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องลุ้นกันต่อไปพรุ่งนี้ก็ตามเชียร์กันต่อค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่จะไปพักช่วงนี้นะคะ
อืม